ต้อง เดิมนะครับ
มันไม่มีเสียง
ก็ ผม อะไร
ถ้าถ่ายแบบนี้มันไม่มีเสียง
ทำไมอ่ะ
ฮัดจังว่า
โอ้โหยเสียงหมาจากตายจากแม็กมาบล็อกข้างหน้า
ไม่ใช่เสียงแบบนั้น เวลาอัดคลิปอะเสียงมันจะไม่มีเลย แบบเหมือนเป็นวิดีโอเงียบๆอะ
อืม เสียงก็เงียบๆอืม
แล้วเขาบอกถ่ายมาทำไมวะไม่มีอะไรเลย
ใครตด <laughs>
อุ๊ยอันนี้ไปห้องลับ อันนี้ไปตรงห้องลับ
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมจะต้องติด ถ้าเขาไม่ diamond pickaxe เขาก็ขุดออกมาตรงตรงนี้อ้าว โอเค
แป๊บนึงแต่ตรงนี้ที่จะสร้างทางลับ ไปทางไหนดีล่ะ ไปห้องเก็บเพชร ใช่ปะ ถ้าถ่ายคลิปใช่เหรอทำไมอะ
ก็พับมีช่องแล้วไง แล้วทำไมยังไม่ถ่ายคลิปอ่ะ ก็เงียบหน่อย นะครับ นี่
ทำที่
ผมทำทั้งวันเลย อืม อืม
ทำไมไฟมันดูสว่างสว่าง
คัดปักท็อตไงเผื่อมันมืด วันนี้ห้ามเสียงดังไม่งั้นเดี๋ยวโอ๊ย ตายแน่
โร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 
วันนี้ก็เงียบๆนะ
เขาไม่พูดเลย
ก็อยากเงียบๆเงียบๆเอาไว้
เป็นบ้านที่สวยที่สุดแล้วแหละ
วันที่น่าเกลียดที่สุดในโลก
ว่าใครนะ
วันที่น่าเกลียดที่สุดในโลก ใช่มันคือบ้านที่น่าเกลียดที่สุดเนี่ยยังไงใครก็เข้า โดดไม่ได้หรอก
นั่นคือห้องลับมันคือห้องลับอยู่ในนั้น
นี่ไงมันก็
ยังไม่ได้สร้าง เข้าใจไอ้ด้วยนะบอก เขียนไม่ได้สร้าง จะเอาอะไรจากจากสิ่งก่อสร้างที่ยังไม่ได้สร้าง สร้างบ้านแข่งกันไหมล่ะ
สร้างบ้านแข่งกันหรอกนะ ขี้เกียจ ยังไม่เคยสร้างเอาจริงเอาจังเลยสักครั้ง ในเกม minecraft เนี่ย
ก็เอาไว้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ